สวัสดีคุณแม่หน่อยเร็ว
ดีแล้ว
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
สวยแล้ว ครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห เสียงดังมากเลยนะคะ สวัสดีคุณแม่นะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ
ปลาแรกครับเป็นผลไม้ครับ
วันนี้ได้ป้อนให้น้องใหม่แล้วนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ชุติมานะคะ ได้เมตตาทำบุญป้อนผลไม้ให้ค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีวันพระด้วยค่ะคุณแม่ วันนี้ก็ดีใจค่ะที่เมตตาในวันพระนะคะ ตะกร้าแรกมาแล้วนะคะ วันนี้ก็มี ยี่สิบห้า ตะกร้านะคะ ขอบขอบพระคุณคุณแม่ชุติมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็วันนี้มีกล้วยนะคะ แตงโมแตงกวานะคะ ป้อนให้น้องทั้งหมด ยี่สิบห้า ตะกร้าเลยนะคะ
ผมชม
วันนี้น้องใหม่ไม่ได้ออกจากบ้านนะคะ เพราะว่าเมื่อวานไปพักข้างนอกแล้ว เวลาออกจากบ้านทีไรฝนตกทุกทีเลย
ให้กัดหนาวหนาวก่อน
แต่ว่าก็น่าจะไม่ได้นอนนะคะ เมื่อคืนเพราะว่ายุงเยอะนะคะ นอนไม่ได้จุดไฟก็เอาไม่อยู่นะคะ ไล่ยุงให้น้อง นี่เป็นกองนะคะ ที่ไว้จุดไฟนี่เป็นหญ้านะคะ เมื่อวานก็ดีใจมากๆเลยที่คุณแม่ได้แวะเข้ามาปิดร้านให้น้องนะคะ วันเมื่อวานก่อนได้ทันแค่หกตะกร้านะคะ แล้วฝนก็ตกลงมาอย่างหนักเลยเปิดไลฟ์ต่อไม่ได้เลยนะคะ
ผู้อะไรเกาะ น้องไม้หญ้า
มันเยอะเราก็เยอะอยู่
มานี่มานี่มานี่ มานี่เร็ว ก็ขอฝาก ช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ ขอฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ น้องเปิดไลฟ์ทุกวันนะคะ ช่วงเวลาสามทุ่มนะคะ แวะมาป้อนผลไม้ให้น้องได้ค่ะ น้องใหม่ทานไวมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ หมดไปหลายตะกร้าแล้วนะคะ เสียงเคี้ยวดังมากๆนะคะ เดี๋ยวให้ไปดูใกล้ๆน้องใหม่บ้าง
เสียงเสียงกรับกรับ
นี่ค่ะ มีความมองกล้องด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นรอยโดนยุงกัดนะคะ นี่เป็นจุดๆอย่างนี้เลย นี่เป็น นี่นะคะ อันนี้คือโดนยุงกัดทั้งนั้นเลย ตรง
อืม
ข้างหลังตรงท้องนะคะ ทั้งสองฝั่งทั้งสองข้างเลย
ครบออเดอร์นะคะ มัดแบบซ้อนซ้ำ
มากันเจ็บมันต้องปล่อยไหม แปะบุ๊
ค่ะครบออเดอร์ ยี่สิบ ตะกร้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นตะกร้าแถมค่ะ
แถมสองตะกร้าแรกนะคะ
แถมสามตะกร้าสุดท้ายนะคะ
แล้วอื่นแล้วก็จะพอเด้อ
เริ่มเคี้ยวช้าแล้ว
อีอี อี เกียดสำเนียงไปเรื่อยๆ จะสลับเลย อืม
ตอนนี้ให้ใส่คือเพียงกับตกเนี่ย ดูตัวดิน
คนไป มาจัดเออมันไม่ได้เคลียร์มองไป
ดินจ้าเนี่ยดินจ้าตัว ยังเจอแต่ดินจ้าได้กับเรื่องนี้ อันนี้ก็ว่าตัวก่อนตกตัวหนัก
ตะกร้าสุดท้ายนะคะ
บาย เนาะ สวย
คุณค่ะแล้วจ้าสวยๆ
ชาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
สวยแล้ว
กราบขอบพระคุณค่ะ
ดังๆเลยเสียงด้วยสู้แล้ว
ขอบพระคุณอย่างสูงอีกครั้งนะคะ
เอ๋เนี่ยกูกูกินไป
เอ๊ะน้องใหม่นี่ กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่ค่ะที่ได้เมตตานะคะน้องใหม่ในวันนี้นะคะเป็นวันพระก็ได้ป้อนให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะคะกับคุณแม่ชุติมาด้วยนะคะที่ได้เมตตาอาหารหวานๆให้น้องใหม่ในวันพระนะคะก็ขอบุญบารมีน้องใหม่ค่ะดลบันดาลประทานพรให้คุณแม่ชุติมาพร้อมครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะขอให้มีโชคลาภนะคะการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะทำธุรกิจก็เฮงๆปังขึ้นนะคะกราบขอบพระคุณที่เมตตานะคะขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่อีกครั้งค่ะสาธุบุญค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ